เราจะให้เริ่มอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าอยู่บนฟ้าสวรรค์ เราสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกในเวลาหกวันและหยุดในวันที่เจ็ดเป็นวันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์ เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าวันนี้เรามีโอกาสมานมัสการพระเจ้าอยู่ในโบสถ์เอกมัยไทย และเราขอให้พระเจ้าช่วยให้เราเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีครับทุกๆคนและสุขสันต์วันสะบาโตนะครับ วันนี้ผมมีความสุขมากเพราะว่ามีเพื่อนมาให้กำลังใจนะครับเป็นคนทั้งชาติ มีมีเสื้อสีแดงสีสีม่วงนะครับเราเป็นสองคนที่ชอบทำงานของพระเจ้าด้วยกันนะครับ เราชอบไปกับรถกับรถยนต์ไปตั้งจังหวัดที่ไม่มีคนศาสนาคริสต์เลยไม่มีโบสถ์ของเรา Seventh Day Adventist แล้วก็เราก็ชอบเอาหนังสือของ Ellen G. White แล้วก็แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้ากับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า แล้วก็เพื่อนของผมชื่อเดเลนนะครับสดเลยไหมสดผมไม่รู้ต้องคุยเองนะครับผมไม่รู้แต่ว่าเดเลนก็พูดภาษาไทยได้นะครับไม่ใช่แค่นิดหน่อยกำลังกำลังเก่งเรานะครับเราเราก็ใช้ภาษาไทยคุยกับคนไทยได้ตั้งเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็วันนี้ผมก็ดีใจด้วยเพราะว่ามีคนที่เรียนพระคัมภีร์กับผมทุกๆวันนะครับเป็น ปนพิบัติสังน้อยใช่เป็นเพื่อนของผมนะครับแล้วก็ที่ปักโซนไอปันใช่ปกติทุกๆวันเราก็ใช้ภาษาอังกฤษแต่ว่าวันนี้เราต้องใช้ภาษาไทยนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่สองในชีวิตของผมที่ผมเทศนาใช้ภาษาไทย ถ้าผม พูดไม่ชัดหรือเสียงไม่ดีหรือพูดภาษาไทยไม่ดีผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าภาษาไทยไม่ใช่ ภาษาของแม่ผมนะครับ ใช่ ผมก็ ก็เต้นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากเพราะว่าผมมีโอกาสที่เป็นคนผู้ผู้เทศนาในโบสถ์เอกมัยไทย และผมมีความสุขด้วยเพราะว่าวันนี้มีเพื่อนเป็นครอบครัวที่รับบัพติศมาที่โบสถ์ภาษาอังกฤษ BIC เราเป็นเพื่อนนานแล้วแล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันแล้วก็สุดท้ายวันนี้เขาจะรับบัพติศมา พี่น้องสมาชิกน่าจะคิดในใจว่าเอ้าเราทำไมอาจารย์ Armin ไม่ได้ไปที่โบสถ์อังกฤษ BIC ไปจะยินดีกับเพื่อนที่รับบัพติศมา เพราะว่าเป็นวันสำคัญมาก นั่นคือเรื่องจริงนะครับ แต่ผมกับ อาจารย์ที่ BIC เราคุยกันแล้วแล้วก็ตกลงเขาจะ เทศนาใช้เรื่องยาวๆแล้วก็ผมจะเทศนาในโบสถ์ไทยใช้เรื่องสั้นๆแล้วก็ผมเทศนาเสร็จแล้วก็ผมก็รีบไป จะได้ยินดีกับเพื่อนที่รับบัพติศมาที่โบสถ์ BIC นะครับ ในเวลาผมคิดถึงเรื่องของเพื่อนของผมที่รับบัพติศมาวันนี้ ผมก็สงสัยในใจว่า ทำไมเขาเลือกเป็นศาสนาคริสต์ เพราะว่าไม่มีใครในโลกเป็นศาสนาคริสต์ตั้งแต่เกิด ถ้าประเทศของเราเป็นประเทศศาสนาคริสต์ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นศาสนาคริสต์ ถ้าอำเภอเมืองและอำเภอและหมู่บ้านเป็นศาสนาคริสต์ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นศาสนาคริสต์ ถ้าครอบครัวของเราพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นศาสนาคริสต์อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นศาสนาคริสต์ ถ้าเราเราอยากเป็นศาสนาคริสต์เราต้องเลือกเอง และ วันนี้ผมจะได้แบ่งปัน ทำไมผม ถึงเลือกศาสนาคริสต์ อันนี้คือผมกับพี่ชายนะครับ ลงไทยได้ไหม ผมเป็นเด็กเด็กไหน เด็กไหนครับ ยังเหมือนเดิมไหมครับ ยังเหมือนเดิมไหม ผมเป็นเด็กที่ใส่หมวกสีขาวนะครับใช่แล้วก็หมวกสีดำเป็นพี่ชายเขา อายุมากกว่าผมสองปี เขาเป็นหมอฟัน แต่ว่าในเวลานั้นเขายังไม่ได้เป็นหมอฟันนะครับเรายังเป็นเด็กยังยังใช้บริการ หมอฟันยังไม่ใช่หมอฟันจริงๆพ่อแม่ของผมมีลูกหกคน แล้วก็ถ้าเรา เห็นแค่ใบหน้าผมกับพี่ชายของผมอ่ะ เราน่าจะคิดว่าโอ้เป็นเด็กที่ที่น่ารักเป็นเด็กดี แต่ว่าวันนี้ผมต้องบอกความจริงว่า นิสัยไม่ดีเลย อันนี้เป็นเด็กๆนิสัยไม่ดี ตั้งแต่ผมเรียนอนุบาลประถมมัธยม ผมเป็นเป็นเด็กที่ชอบมีแก๊งแล้วก็ทำลายทำลายเด็กคนอื่นอ่ะ ผมไม่เคย เอ่อดื่มเหล้ากินเหล้ากินแอลกอฮอล์เลยสูบบุหรี่เพราะว่าในใจผมคิดว่านี่น่าจะน่าเบื่อ แต่ว่าผมมีปัญหาคือผมไม่ชอบเชื่อฟังพ่อแม่ ผมเป็นเด็กที่เรียนเอ่อเรียนเก่งนะครับ แล้วก็ในโรงเรียนอยู่กับครูเป็นโอ้โหเป็นเด็กที่ดีมากมีมารยาทมันทูตสวรรค์ของพระเจ้าเลยอ่ะ แต่ว่าในบ้านโอ้โหเป็นซาตานเล็กๆนะครับมันไม่เชื่อไม่ไม่ได้เชื่อฟังพ่อแม่เลยอ่ะ พ่อแม่ก็งงเลยอ่ะถ้าครูบอกว่าโอ้โห เอ่อลูกมันโอ้โหดีมากเลยเรียนเรียนเก่งมีมารยาทน่ะพ่อแม่คิดว่าเอ้าเป็นแตกต่างลูกลูกคนอื่นไหมอ่ะ น่าจะไม่ใช่ แล้วก็ผมก็ไปโบสถ์แล้วก็ได้ยินเรื่อง มาจากพระคัมภีร์เรื่องเรื่องของดาวิดดาเนียลผมก็รู้ แต่ว่าในใจอ่ะผมไม่ได้ใส่ใจในศาสนาคริสต์ไม่ได้จริงใจเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าศาสนาคริสต์ เป็นความจริงไหม มีพระเจ้าอยู่จริงหรือไม่ ผมจำได้ว่าผมในเวลาผมอายุหกขวบ ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่ง คุณ พี่น้องสมาชิกน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ เขาชื่อว่าซานตาคลอสเคยได้ยินไหมซานตาคลอส ไม่รู้ว่านามสกุลเขาเป็นคลอสหรืออะไรเขาเรียกว่าซานตาคลอส แล้วก็ซานตาคลอสเป็นผู้ชายที่มีใส่เสื้อผ้าสีแดงอ่ะแล้วก็มันอ้วนๆนะครับเหมือนคนที่ไม่เคยได้ออกกำลังกายอ่ะ เพราะว่าเขาบินกับมีมีอะไรนะกวางใช่ไหม กวางใช่ไหมเขาก็บินกับกวางเขาไม่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเขา กำลังอ้วนๆนะครับ แล้วก็ทุกๆปีถ้าเด็กๆมีของขวัญเขาจะขอซานตาคลอสซานตาคลอสน่าจะต้องเป็นคนที่มีตังค์เยอะมากเป็นเป็นคนรวยนะครับเพราะว่าเด็กๆทุกๆคนขอขอของขวัญมาจากซานตาคลอสแล้วก็ซานตาคลอสเป็นบริการดีมากนะครับ มันมันแกร็บเลยส่งถึงบ้านเลยอ่ะซานตาคลอสดีจริงๆอ่ะ ในเวลาผมอันนี้อันนี้เป็นแม่นะครับแม่ของผม ในเวลาผมอายุหกขวบ ปีนั้นเรา อยู่ในบ้านของน้องสาวของแม่เขาเป็นฝาแฝด แล้วก็เราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเราก็นั่งอยู่ในโซฟาแล้วก็คุยกันก็ผมผมได้ยินน่ะมีเสียงในประตูหน้าบ้านเลยอ่ะ โอ้โหมันตกใจมากแค่หกขวบเองนะ แล้วก็แม่บอกว่า น้องๆไปไปดูเลยอ่ะ อะไรอะไรอ่ะเสียงอะไรที่ ประตูหน้าบ้านเลยอ่ะก็ผมก็งงเลยอ่ะแค่แค่หกขวบอ่ะ อันตรายไหมแม่บอกว่าน้องต้องไปดูใครใครในในประตูหน้าบ้าน แต่ว่า ผมเข้าไป แล้วก็ผมเดินก็เปิดประตูหน้าบ้าน แล้วก็ลงลงไทยไทยว่าใครใครที่ประตูไหม ลองทายได้ไหม เป็นซานตาคลอสเป็นตัวจริงไม่ใช่ไม่ใช่ซานตาคลอสในในรูปภาพเลยซานตาคลอสในดูหนังเป็นซานตาคลอสตัวจริงนะครับโอ้ตื่นเต้นมาก เป็นซานตาคลอสตัวจริงตัวจริงวันนั้นเป็นวันแรกเด็กๆทุกๆคนต้องฟังนะวันแรกที่ผมเจอซานตาคลอสตัวจริง และผมเชิญซานตาคลอสเขาอยู่ในบ้านได้ อยากใช้เวลากับซานตาคลอสไม่เคยเจอเลยเป็นเป็นครั้งแรกเลยอ่ะ แต่ผมก็ความผิดหวังนิดหน่อยอ่ะ เพราะว่า ซานตาคลอสมันมันมันไม่อ้วนเหมือนในรูปเลยอ่ะซานตาคลอสมันผอมๆเลยอ่ะแต่ว่าผมก็คิดว่าไม่เป็นไรโอเคเขาน่าจะ น่าจะกำลังเริ่มออกกำลังกายแล้วเนาะดูแลสุขภาพน่าจะไม่ได้กินเนื้อสัตว์แล้วเป็นมังสวิรัติอาเมนอาเมน yes แล้วก็ผมก็นั่งอยู่กับซานตาคลอส บนโซฟา แล้วก็ดูใบหน้าของซานตาคลอส แล้วก็ พี่น้องสมาชิกน่าจะรู้รู้แล้วว่าซานตาคลอสมี ครัว กราวกราวใช่กราวที่โอ้โหสวยงามมากกราวที่สวยงามมากแล้วก็ผมเป็นเด็กแค่หกขวบแล้วก็จับกราวของของซานตาคลอส แล้วก็ ดึงเลยอ่ะโอ้โห กราวของซานตาก็ออกเลยอ่ะก็ออกเลยอ่ะตกใจมากเลยอ่ะ ไม่เคยทำลายคนอื่นเป็นแบบนี้เลยอ่ะเขาก็ออกเลยอ่ะ เราพี่น้องสมาชิก ลองทายว่าซานตาคลอสเป็นใคร เป็นพ่อเลย โอ้โห ในวันนั้น ผมจะได้เรียนบทเรียนที่สำคัญมากๆในชีวิตของผม บทเรียนอะไรครับ ใช่พ่อของผมทำงานเป็นซานตาคลอสไง ไม่ใช่ ผมก็เรียนรู้ว่า ซานตาคลอสไม่มีอยู่จริง เด็กๆในโบสถ์เอกมัยไทย วันนี้ผมต้องแบ่งปันข่าวดีที่ไม่ไม่ดีเลยอ่ะซานตาคลอสไม่มีอยู่จริง มีเพื่อนครอบครัวก็บอกว่ามีซานตาคลอสแต่ว่าสุดท้ายซานตาคลอสไม่มีเลยอ่ะ ผมก็คิดในใจว่า แล้วเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าล่ะ มีพระเจ้าจริงหรือไม่ ถ้าเพื่อนกับครอบครัวพูดถึงพระเจ้า นี่คือเหมือนเรื่องซานตาคลอสไหม สุดท้ายพระเจ้าไม่มีเหรอ ผมจะรู้ได้ยังไงมีพระเจ้าจริงหรือไม่ และผมอายุสิบห้าปีผมก็เริ่มศึกษาศาสนาต่างๆ ก็ศึกษาศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูศาสนาพุทธ แล้วก็สุดท้ายก็ ศึกษาศาสนาคริสต์ ผมก็ตัดสินใจว่าโอเคผมจะอ่านพระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ผมจะเริ่มในปฐมกาลบทที่หนึ่งแล้วก็อ่านจบถึงวิวรณ์ยี่สิบสองแล้วก็ผมก็อ่านได้สามครั้งเลยอ่ะ เพราะว่าในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์ไบเบิล ผมก็เจอเรื่องที่อัศจรรย์ที่สุดในชีวิตของผม เรื่องอะไรครับเป็นเรื่อง การทำนาย คำพยากรณ์ ในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์ไบเบิลมีคำพยากรณ์มีมีคำทำนาย ประมาณ สองพัน เรื่องนะครับ และเมื่อก่อนผมยังไม่ยังไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับคำพยาคำพยากรณ์เกี่ยวกับคำทำนายของศาสนาคริสต์ และผมก็เริ่มศึกษาคำพยากรณ์คำทำนายของศาสนาคริสต์ เรื่องแรกเป็นเรื่องของ กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ กษัตริย์เนบูคัดเนเซอร์ในบาบิโลนวันหนึ่งเขามีความฝันที่อัศจรรย์มาก แต่ว่าในตอนเช้าเขาจำรายละเอียดของความฝันของเขาไม่ได้เลยอ่ะ เคยมีประสบการณ์เป็นแบบนี้ไหม มีความฝันที่อัศจรรย์มากแต่ว่าในตอนเช้ามันมันจำรายละเอียดไม่ได้อ่ะ เราเราเป็นมนุษย์เราชอบมีความฝันที่แปลกๆอ่ะตลกอ่ะ บางคนก็ชอบมีความฝันที่มีคนอื่นอยากทำลายทำลายเราแล้วก็เราอยากวิ่งไปแต่ว่าขาเรามันไม่อยากไปเลยมันวิ่งไม่ได้เลยอ่ะ แต่ในบาบิโลนมีดาเนียลกับเพื่อนเขาเป็นคนที่มีความเชื่อในในพระวจนะของพระเจ้า และพระเจ้าก็อธิบายให้ดาเนียลกับเพื่อน ฟังว่าความฝันของกษัตริย์เนบูคัดเนเซอร์มีความหมายยังไง และดาเนียลก็ไปไปบอกกษัตริย์เนบูคัดเนเซอร์ว่า ความฝันนี่คือการทำนายเกี่ยวกับอนาคต ในพระคัมภีร์ผมก็เจอ การทำนายมากมายที่อัศจรรย์ที่สุดแต่ผมก็คิดว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่า เกิดเกิดขึ้นก่อนแล้วก็หลังจากนั้นมีคนไปเขียนไว้เป็นอ้ออันนี้เป็นการทำนายอะไรเป็นแบบนี้เราต้องรู้ก่อนว่าอ๋อก่อนที่เกิดขึ้นมีคนเขียนไว้แล้ว เราจะรู้ได้ยังไง ผมก็ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งเขาดูแล แกะ แล้วก็วันหนึ่งเขาก็เห็นเป็นถ้ำเป็นเคฟเป็นถ้ำ ถ้ำใช่แล้วก็เขาก็เขาก็คิดว่า น่าจะมีทองมีเงินในในถ้ำใช่ แล้วเขาก็เข้าในถ้ำเขาก็เจอเป็นหนังสือ หนังสือเก่าๆหนังสือม้วนใช่ไหมหนังสือม้วน หนังสือหนังสือเก่าๆใช่ใช่ใช่ <laughs> แล้วก็ หนังสือม้วนหนังสือเก่าๆนี้ มีอายุเยอะกว่า สองพัน ปีแล้ว ถ้าเราใช้หนังหนังสือที่เขาเจอในถ้ำ แล้วก็ดูในพระคัมภีร์ที่เราใช้วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยอ่ะสองพันปียังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยการทำนายมีอยู่จริงเมื่อก่อน สองพัน ปีที่แล้วก็มีอยู่แล้ว นี่คืออัศจรรย์ที่ทำให้เรารู้ว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงนะครับ พระคัมภีร์ของเราไม่ใช่แค่อ่านหนังสือที่ธรรมดาที่หนังสือที่ธรรมดาธรรมดาเป็นหนังสือที่พิเศษจริงๆนี่คือเหตุผลที่แรก ทำไมผมเลือกเป็นศาสนาคริสต์เพราะว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นความจริง และเป็นหนังสือที่ทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับอนาคตได้ แล้ว เหตุผลที่สอง ทำไมผมเลือกเป็นศาสนาคริสต์ ในยอห์นบทที่สิบ ข้อที่สิบพระวจนะของพระเจ้าบอกว่า ขโมยนั้นไม่ได้มาเว้นแต่เพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเราคือพระเยซูคริสต์เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์มากขึ้น นี่คือเหตุผลที่สองที่ทำไมผมเลือกเป็นศาสนาคริสต์ เพราะว่าศาสนาคริสต์ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้น ทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมีสันติสุขที่ แท้จริงทำให้เรามีชีวิตที่เติมเต็มนะครับ แล้วก็ในในหนังสือของ Ellen G. White ภาษาอังกฤษ Child Guidance พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าคือชีวิตของเราและความสุขของเรา อ่านอีกครั้งการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าคือชีวิตของเราและความสุขของเรา นี่เป็นความจริงนะครับ ถ้าเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า นี่คือชีวิตของเรา นี่คือความสุขของเราจริงๆในเพลงสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อที่แปดบอกว่า โอ้โคเชิญชิมดูและเห็นว่าพระเยโฮวาห์ทรงประเสริฐคนที่วางใจในพระองค์จะได้รับพร พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าถ้าเรา ได้ยิน พระวจนะของพระเจ้าเราจะได้รู้ว่าพระเจ้าประเสริฐ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าถ้าเราดูแค่ดูเองแค่ดูเราจะได้รู้ว่าพระเจ้าประเสริฐ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าถ้าเรามีแค่ความเชื่อ เราจะได้รู้ว่าพระเจ้าประเสริฐ ไม่ใช่ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเราต้องชิมดูเราต้องชิมดู ถ้าผมบอกว่าผมเป็นคนที่ทำพิซซ่าอร่อยที่สุดในโลก คุณจะเชื่อไหม พี่น้องสมาชิกจะรู้ได้ยังไงว่าผมเป็นคนที่ทำพิซซ่าอร่อยที่สุดในโลก อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ผมจะอธิบายได้รายละเอียดมากๆเกี่ยวกับพิซซ่าของผมนะครับมีรูปภาพแล้วก็มีเพื่อนของผมบอกว่ามันอร่อยทำได้ทุกอย่าง พี่น้องสมาชิกจะได้รู้ได้ยังไงว่าพิซซ่าของผมอร่อยหรือไม่อร่อยต้องทำยังไงครับ ต้องชิมดู ถ้าเรามีประสบการณ์ตัวเองเราก็รู้ว่า พิซซ่าจะอร่อยหรือไม่ พระเจ้าอยู่บนฟ้าสวรรค์เชิญให้เราทุกๆคนมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้าเพื่อตัวเอง เราก็ได้มีความรู้ว่าดีหรือไม่ ในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ พระเยซูคริสต์บอกว่าเราเราไม่ได้มีชีวิตเพราะว่าอาหารเท่านั้น แต่เรามีชีวิตเพราะว่าพระวจนะทุกๆคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าทุกๆคำนะครับไม่ไม่ใช่บางคำ ทุกๆคำถ้าเราเชื่อฟังแค่บางคำเราไม่มีประสบการณ์ ของ Christian แท้จริง บางคนเคยบอกว่า ผมเป็นศาสนาคริสต์มานานแล้วหลายปีแล้วตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ แต่ว่าชีวิตของผมไม่ได้มีความสุขอะไรเลยไม่ได้มีสันติสุขอะไรเลย นี่คือเพราะว่าเขาไม่ได้ยินทุกๆคำของพระเจ้า ผมมีเพื่อนเป็นคนต่างชาติไม่ใช่คนต่างชาติฝั่งนู้นนะครับมีมีเพื่อนอีกนะไม่ใช่มีแค่หนึ่งเพื่อนในชีวิตนะ มีเพื่อนคนต่างชาติเขาเป็นแคนาดาเป็นเพื่อนสนิทกัน และมีผลไม้หนึ่งอย่างอ่าฮะมีผลไม้ชนิดหนึ่งอย่างที่เขาชอบมากเลยเพราะว่าเขาเคยมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับ โอ้โห ชอบไหมคิดว่ามากกว่าชอบนะเขาชอบมากเลยอ่ะ เป็นผลไม้อะไรอ่ะ เป็นผลไม้อะไร ถ้าเพื่อนของผมแนะนำให้ให้พี่น้องสมาชิกชิมผลไม้ที่เขาชอบมาก และเพื่อนของผมให้รายละเอียดด้วยที่ให้ช่วยพี่น้องได้รู้ว่าเขาพูดถึงผลไม้อะไร เขาน่าจะน่าจะบอกว่าข้างนอก เป็นผลไม้ที่เป็นสีเขียว ผลไม้อะไรบ้างข้างนอกเป็นสีเขียวนะครับ บานาน่ายังไม่สุกก็สีเขียวเนาะ แล้วก็สับปะรดมีก็มีนะสีเขียวแล้วก็ มะม่วงใช่ แล้วก็เพื่อนก็มามาให้ รายละเอียดเพิ่มเพื่อนบอกว่า ข้างใน ผลไม้เป็นสีเหลือง อืมโอเคข้างนอกเป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วก็ข้างในเป็น สีเหลืองเป็นผลไม้อะไรบ้าง สับปะรดก็ได้นะข้างนอกสีเขียวก็มีข้างในก็สีเหลืองใช่ไหมใช่มะม่วง ขนุนอ่ะฮะขนุนก็ข้างนอกก็สีเขียวข้างในก็ก็สีเหลืองใช่ไหมมะม่วงก็ได้ใช่ไหม เพื่อนเพื่อนก็มาให้ ให้รายละเอียดเพิ่มนะครับ บอกว่า ในข้างนอกผลไม้ นี้มี น้ำ เออนั่นน่ะ <laughs> เป็นผลไม้อะไรบ้าง สับปะรดได้สับปะรดก็มีไม่ใช่เหรอ ขนุนก็ได้เนาะ ขนุนก็มี ใช่เรายังไม่รู้เป็นผลไม้อะไร แล้วก็เพื่อนบอกว่าเป็นผลไม้ที่ มีกลิ่นแรงมาก ขนุนใช่ไหมขนุนได้ใช่ขนุนก็มี แล้วก็เขาก็บอกว่าเป็นผลไม้ที่ขนาดใหญ่กว่าผลไม้อื่นๆ ขนุนเนาะ ใช่ขนุนก็ใหญ่ใช่ไหมแล้วก็หนักด้วยใช่ แล้วแล้วแล้วก็เพื่อนสุดท้ายเพื่อนก็บอกว่าเป็นผลไม้ที่ โลหนึ่งหนึ่งโลประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอร่อยที่สุดต้องไปซื้อที่จันทบุรี อืมเป็นผลไม้อะไรบ้าง ถ้าเรามีความเชื่อความเชื่อทุกๆอย่างที่เพื่อนคงบอกแต่ว่ารายละเอียดสุดท้ายเราไม่ได้มีเราไม่ได้ มีความเชื่อในคง สุดท้าย เราน่าจะคิดว่าอือหือเป็นขนุนเลยอ่ะ เราน่าจะคิดเป็นขนุนเลยอ่ะแต่ว่าจริงๆจริงๆเพื่อนของผมพูดถึง พูดถึงทุเรียนใช่ไหม ไม่ใช่พูดถึงขนุน ไม่ได้โลละหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม น่าจะไม่ใช่ที่อร่อยที่สุดในจันทบุรีน่าจะไม่ใช่ใช่ไหม นี่มันชีวิตของเรานะครับ เราก็คิดว่าโอ้โหเพื่อนของของอาจารย์ Armin น่ะกินผลไม้ที่ไม่อร่อยเพราะว่าเราคิดว่าเป็นเขาพูดถึงขนุน แต่ว่าจริงๆเขาพูดถึง ทุเรียน แต่ว่าเราเข้าใจเข้าใจผิดเพราะว่าเราไม่ได้ความเชื่อฟัง ทุกทุกทุกอย่างที่เพื่อนบอก ชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้ บางครั้งเราเราก็ทำเป็นแบบนี้เกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้า เราทำเหมือนที่เราคิด พระวจนะของพระเจ้าบอกแต่ว่าเราน่าจะมีเข้าใจผิด เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเราต้องเชื่อฟังทุกๆคำ ไม่ใช่บางคำ ในหนังสือ Ellen G. White Ellen G. White บอกว่า วิธีของพระเจ้านั้นดีที่สุด และ ทางเดียวของความปลอดภัยและความสุขพบได้ในการเชื่อฟังพระประสงค์ของพระเจ้า วิธีของพระเจ้านั่นดีที่สุด ในประสบการณ์ของผมนี่คือความจริง เพราะว่าผมชิมดูเอง บางครั้ง พระวจนะของพระเจ้าเหมือนทุเรียนนะครับ ในข้างนอก มันแปลกแปลก ข้างนอกน่าจะมีมีมีกลิ่นไม่อร่อยเลยอ่ะ แต่ว่าในข้างใน มันอร่อย นี่คือเหตุผลที่ทุเรียนเป็นราชา ผลไม้นะครับ พระวจนะของพระเจ้าน่าจะมีเสียงที่แปลกแปลก เราน่าจะคิดว่าถ้าเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเราเราไม่มีความสุขเลย แต่จริงๆนี่คือโกหกมาจากซาตาน ถ้าเราเชื่อฟังทุกๆคำของพระเจ้า เราจะมีความสุขนี่คือทางเดียวที่เรามีความสุขได้ เกี่ยวกับใช้เงิน ถ้าเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับเงิน เราก็มีความสุขเกี่ยวกับสุขภาพและอาหารถ้าเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องอาหารและสุขภาพเราจะมีความสุข เกี่ยวกับธุรกิจถ้าเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับธุรกิจ ธุรกิจของเราก็จะดีขึ้น ทุกๆอย่างในชีวิตของเรา ถ้าเราเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้า เราจะมีความสุขและสันติสุข นี่คือเหตุผลทำไมผมเลือกเป็นศาสนาคริสต์ หนึ่งเพราะว่า พระคัมภีร์ เป็นความจริง การทำนายในพระวจนะของพระเจ้า เราไว้ใจได้ และสอง เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นและสันติสุข นี่คือผมชิมดูเอง นี่คือประสบการณ์ของผมเอง วันนี้ผมขอเชิญทุกๆท่าน อยู่ในโบสถ์แล้วก็ในออนไลน์ด้วย ชิมดูเอง ชิมดูเองว่า พระวจนะของพระเจ้าดี ต่อชีวิตเราทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น มีความเชื่อในทุกๆคำของพระเจ้า เพลงสดุดีสามสิบสี่ บทที่แปดบอกว่าโอ้ขอเชิญชิมดูและเห็นว่าพระเยโฮวาห์ทรงประเสริฐ คนที่วางใจในพระองค์จะได้รับพร ก็พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับอาเมน